พี่เจียมใช่ไหม
คนนี้แหละคือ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 ทำงานร่วมกันแล้วเขา
เขาเสียชีวิตแล้วนะ
เหรอ
มีสามคน
อืม
ที่ตั้งใจมาขอให้เต้ยช่วยตามหาพี่ทัน
นี่เหรอ อ๋อพี่สาวคนโต
แล้วก็มีพี่พรแล้วก็คนชื่อดอนเป็นน้องคนสุดท้อง
อ๋อสามคนนี้ไม่มีไม่ได้ทะเลาะกัน
อ๋อถึงว่า
ดีกัน
ห่วงใย
ห่วงใยเขาไงว่าเขาไปอยู่ยังไงเขาไม่กลับบ้าน
เขาไม่ได้ทะเลาะกับพี่
ไม่
ไม่
เขาไม่ได้ทะเลาะกับแม่เขาทะเลาะกับพี่ดอนไหม
ไม่ ไม่ไม่ไม่เคยทะเลาะกัน
ไม่ได้ทะเลาะเลย ถ้าวันเนี้ยเต้ยจะมาชวนพี่
ไป
กลับไปหาพี่น้องอย่างน้อยๆก็สามคนที่ตั้งใจมาขอให้เต้ยตามหาเนี่ยอยากอยากจะกลับไปหาเขาไหม
พี่ไม่พร้อมหลายอย่าง
ไม่พร้อมเลยเหรอ
นี่ก็คือยังไม่มีตังค์มีอะไรเท่าไหร่
โอ้ยเต้ยว่าเรื่องตังอ่ะมันไม่ใช่ประเด็นหรอกเต้ยว่าความคิดถึง
คิดถึงก็คิดถึงอยู่แต่ว่า
มากกว่า อืม แล้วก็
อ๋อนะ
แล้วก็คนที่ชื่อพี่บุญเจียมพี่เจียมใช่ไหม
คนนี้แหละคือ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 ทำงานร่วมกันแล้วเขา
เขาเสียชีวิตแล้วนะ
เหรอ น้องพี่รักทุกคนนะ พี่น้องพี่พี่รักทุกคนนะ เป็นคนที่แต่พี่ก็ไม่ได้แสดงออกอะไรมากมายแต่เรื่องที่จะไปว่าพี่น้องตามตูดพี่ไม่มีนะ
อืม
พี่ก็คือรักรักทุกคนในใจรักตลอดพูดกับเขาตลอดเวลา ก็คัดจะกลับหนูเมื่อก่อนนะก็ฝันเห็นแม่ว่าเราจะกลับไปหาแม่แต่กลัวแม่เสียแล้ว
อย่างน้อยๆอย่างน้อยๆให้ได้ไป สานต่อความคิดถึงกันก่อนที่มันจะสายไปมากกว่านี้เต้ยว่า อย่างน้อยๆได้ไปเปิดใจคุยกันส่วนคนที่เป็นคู่กรณีกันแล้วเนี่ย
มันจากไปแล้วใช่ไหมน้อง
เขาจากไปแล้วล่ะ
มันน้องไม่ได้ผิดอะไรนะพี่ก็รักน้องทุกคนนะ แต่ผิดตรงที่ว่าเงินเองว่าเออเขาอาจจะเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย
อืมถ้าสมมุติว่าแม่ยังมีชีวิตอยู่อยากจะพูดอะไรถึงเขา
ว่าจะตากผ้าทัน วันละร้อยร้อยเที่ยว คิดถึงมาก
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า